มงคลที่แบบว่าเจ้าสาวไม่ใช่เราเจ้าบ่าวไม่ใช่เรา
อ่า
มันยิ่งสับใจเราใช่ไหมแล้วอาจารย์ก็นึกในใจว่า
อ๋อ
เฮ้ย
แม่
มันเหมือน
ตัดสินฟัดใจ
โยมของเราเลยที่บอกอยากจะติดตามพระอาจารย์นะแต่เนื่องด้วยว่าต้องไปหารายได้ผมต้องลากลับบ้านก่อนครับพระอาจารย์เพราะว่าผมต้องไปหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อ จนก็มีบทเรียนคือโยมป๊อกเนี่ย ไปหาเงินเชื่อในคอนโดฟาร์มจนตายไม่ได้มาบวชนะ
อืม
ชวนเท่าไหร่ผมยังครับโหยนิดเดียวครับ จนแบบพระอาจารย์ให้ปัจจัยไป เขาก็ไปซื้อหวย
อืม
งวดนั้นหวยไม่ออก ออกอีกงวดหนึ่งตรงเป้งเลยเขาก็โดนด่าทั้งสองงวด คือคนจะไม่ได้เงินก็ไม่ได้เงินนะ
ใช่
แล้วพระอาจารย์ก็บอกเอ๊ะอย่างนี้มัน เราจะทำยังไงให้มีระบบเนี่ยไม่ใช่อยากทำธุรกิจเลยอยากจะทำวิชาแล้วก็ให้โยมทั้งหลายเนี่ย ได้รู้รับรู้ในวิชานี้ทำเข้มข้นแต่ว่าโยมเนี่ยมันเหมือนมีห่วงตรงเนี้ยเราต้องหักห่วงตรงนี้ออกให้ได้ ก็พยายามทำหลายๆวิธีมา จนมาถึงเรื่องเนี้ย แล้วประสบความสำเร็จมองว่ามันครบทุกองค์ประกอบแล้ว สัพปริสธรรมเจ็ดเนี่ยครบหมด เหตุผลตนประมาณการบุคคลชุมชนเนี่ยทะลุเลยก็บอกหลวงพี่เสริมทำเลยเป็นตัวอย่างแล้วหลวงพี่เสริมก็ทำทะลุแล้วพระอาจารย์ก็เลยให้แม่ชีทำ ด้วยบารมี
โอเค
แล้ว วิชาที่เราเรียนมากับ สิ่งใหม่ในนี้ก็บอกว่า เราจะต้องทำเป็นต้นแบบของชาวพุทธเลย ว่าให้มีทรัพย์อจินไตยไหลมาดูแลพระศาสนาเราได้เพราะจุดอ่อนของศาสนาเราเนี่ย คือศาสนาที่อุดมสมบูรณ์ไม่ขาดเรื่องกินนะสังเกตชาวพุทธอ้วนทุกคนอ่ะ แต่ไม่มีบ่อน้ำมันแบบมาแบบเยอะๆแบบเขานะ เขาที่มีพระเจ้าเขาบอกว่าพระเจ้าประทานมาพระเจ้าเขาดีเลยเพราะมีบ่อน้ำมันมา เราอ่ะจะทำยังไงให้ประกาศ ว่าธรรมะของเราดีนะพระเจ้าเราเป็นยอดปัญญาแล้ว แต่เรายังติดเรื่องเนี้ยทำไมเราจนกว่าใครเขาหมด แต่ไม่เคยอดตาย
ไอ้ตัว
ประเทศไทย
แต่ถ้าไปบาง
หน้า
พอมาถึงวันเนี้ย
ตัวแดงตัวแดงอีกตัวหนึ่งตัว
ก็เลยว่า เออมันลงตัวแล้ว
ไอ้ตัวแดงอีกตัวหนึ่ง
ก็เลยบอกอาจารย์ภาคภูมิว่า
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้ฟักสิ้นฟักใจเนี่ยพระอาจารย์จะ เปลี่ยนเป็นสาธุตรงนี้ทิ่มใจตรงนู้นได้ไหม <laughs> คือ คนที่มันมาหาพระอาจารย์ไม่ได้อะเรียนก็ไม่ได้สาธุก็ไม่ได้แต่มันฟังเสียงทางทางไกลเนี่ยพอเขาสาธุกันโอ้โหมันทิ่มใจเราฉันทำไมต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหุงข้าวอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แล้วนะหน้าที่ทำไมฉันไม่ไปตรงนู้นอะไรเงี้ย
มาแรงเหลือเกิน
ก็บอกเออมันคล้ายๆกันแต่เราเอาเชิงธรรมะไง แต่ณวันเนี้ยเออเรามีอะไรตอบแล้วว่ามันสามารถที่จะ ลบล้างไอ้สาธุตรงนี้ทิ่มใจตรงนู้นเออประมาณอย่างเงี้ยได้
โดนแม่ชีบุญมีเต็มเต็ม
ด้วยด้วยของโปรเจกต์มิสเตอร์ดีนี่แหละเอ่อเอ
น้ำอ่ะ น้ำอ่ะ
สา
ที เอส นี่แหละ
ธุ
มันไปได้นะและเราก็ขอให้ช่วยกันทำนี่คือความในใจพระอาจารย์ว่าเออถึงแม้เราจะผ่านมาห้าปีกว่าแล้วถ้าเราจะทำอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เป็นจุดที่คนชาวพุทธเขาสามารถที่จะทำตามเราได้โดยความสบายใจนะ เราก็ทำเถอะ อ่า ลุยกันทำเต็มที่ เหมือนที่เราเผยแผ่ ไม่เคยเห็นแก่เหน็ดเหนื่อย เดี๋ยวมันก็ออกผลดีเองนะ เจริญพร
สาธุ
คือคือ